SWAG มันคืออะไรพี่เราก็อยากรู้จริงๆนะ
ถ้าถามผมเหรอ
เออ
ค่ะ
ถ้า swag ถามผมเนี่ย
ถ้าถามในมุมพี่
ผมว่าจริง ๆ แล้วมันมันจริงๆ swag มันเป็นคำสแลง
ใช่
อ่าฮะ
อ่า มันมาจากพวกฮิปฮ
ของพวกฮิปฮอป
อ่าอ่า
อป
yeah
ซึ่งจริง ๆ มันคือแปลว่าแบบเจ๋ง เท
เจ๋ง
่
อ๋อ
yeah
อะไรเงี้ยแต่ถามว่า
คล้ายๆคู่ทั่วไป
cool man cool man
ต้องเยอะไหม
เอ้ยใจเย็นใจน้องครับ
<laughs> ยังเหรอ
แหม
ผมว่าจริง ๆ มันก็ไม่ต้องเยอะนะ คือใส่ธรรมดาอะไรเงี้ย
อันนี้คือพี่จะบอกคุณผู้ชมหรือบอก
บอกหมอ
ไม่ใช่
บอกกุ๊บกิ๊บน้องแคท
ไม่ใช่หมายถึงว่าการแต่งตัวหมายถึงว่าไม่ต้องมี option เยอะ
อ๋อ
อ่า
ธรรมดา
คำว่า swag เป็นสแลงที่นิยมในหมู่แรปเปอร์และวัยรุ่นอเมริกัน มีความหมายว่า เท่ เจ๋ง เลิศ คล้ายๆคำว่า cool หรือจะแปลว่าแนวก็ได้ ซึ่งความหมายจะขึ้นอยู่กับบริบทที่ใช้ หมายถึงสไตล์ของคนคนนั้น อีกความหมายคือ เอาไว้ยกตนข่มท่าน กลุ่มฉันเจ๋งกว่ากลุ่มแก เท่ เหนือกว่า ซึ่งคำว่า swagger เป็นกริยาแปลว่าทำอะไรมั่นๆ ยิงๆ พอมาเป็นสแลง ความหมายของมันก็คือ ทัศนคติที่เหนือกว่า สไตล์ที่เป็นตัวของตัวเอง
คือส่วนใหญ่เนี่ยคนจะได้ยินคำว่า
เท่คูล
swag
ค่ะ
จากเพลงฮิปฮอป
เพลง เออ ใช่
อ่าพอมันจากเพลงฮิปฮอปเนี่ยฮิปฮอปบางทีก็จะมีสร้อย
อืม
มี
อ่า
อ่า
แว่น
อ่า
มีแหวน ซึ่งวงพวกนี้เขาจะติดแบบสีทอง
มี grill ม
อ่า
ใส่
ี
อ่า
grill อ่า
grill อ่า
แต่จริงๆมันไม่จำเป็นครับ
อ่าจริงเป็นความชอบอาจจะเป็น street ที่ออกแนวฮิปฮอปนิดๆ
เออ อ่า
แต่ว่ามันเท่มัน cool โดยเป็น
อืม
SWAG นั่นเอง
ถูกต้อง
เออ